เนี่ยลงตำเตียผมย่างห้าของไส้แล้ว
ใส่เนี่ยตัวเนื้อผมน่ะ
แม่1 2 3 4 5
นี่นะครับน้องพลอยนะครับคนนี้นะครับ เด็กน้อยอายุ12 ปีนะครับคนลาบนะครับ มาช่วยพ่อทุกวันนะฮะหลังเลิกเรียนนะครับ นี่ครับผมน้องพลอยนะครับคนลาบนะอันนี้เป็นลาบหมูดิบนะครับ เห็นแล้วใครอยากขนาดนะลูกค้าบอก เห็นแล้วคิดถึงบ้านนะ กระมังใหญ่ครับผมอลังการงานสร้างโอ้โหคุณแม่ยิ้ม